ก็สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเย็นๆเนาะของวันที่ 29 พฤหัสบดีที่ 29 พฤษภาคม 2568 ครับ ก็ต้นคลิปก็เราให้ดู ต้นสาวๆไปแล้วเนาะ ก็คร่าวๆครับ ก็พอมีให้ติดลูกอยู่บ้างครับ ก็มาดูต้นพวงมณีครับ ระยะก็ 55 วันแล้วครับ ผมก็เริ่มแต่งออกเนาะแต่งออกจนถึง ระยะก็น่าจะใหญ่พอสมควรแล้วเนาะ เราไปดูร่องรอยของการตัดออกครับ ตัดออกก็ ลูกที่ไม่สวยนะแล้วก็ลูกที่แพ้ ลูกที่แพ้ครับ แล้วก็ลูกที่ไม่สวย นับคร่าวๆก็เหลืออยู่ประมาณสัก 143 ลูกครับ บนต้นเนาะกับอายุ 10 กว่าปีแล้วครับต้นนี้ ก็ถือว่าลูก มาได้สวยพอสมควรครับ อาจจะย้อนแสงไปสักหน่อยเนาะ อาจจะย้อนแสงไปสักนิดครับ เพื่อนๆก็คงแปลกใจนะว่าทำไมผมไว้เยอะ ก็พวงมณีต้นนี้ครับมันต้นใหญ่ แล้วก็ลูก ขนาดไซส์เนาะมันก็ไม่น่าจะใหญ่มากครับ พวงมณีก็เต็มที่ก็อยู่ราวๆสัก 2 โล ผมก็อ่อยปุ๋ยไปเรื่อยๆเนาะ ก็ตั้งแต่ระยะที่มันขึ้นเกล็ดมาครับ ซึ่งเข้าสู่ระยะ ไข่นกกระทาผมก็อ่อย 8 24 ไป 2 รอบครับ ห่างกันก็ประมาณสัก 15 วันนะ 15 วัน 2 รอบ แล้วก็มาใส่ สูตรเสมอครับรอบนี้ ผมใส่สูตรเสมอไปคือ 15 15 ครับ ใส่ไม่เยอะครับ ต้นหนึ่งก็สัก 4-5 กำมือครับ ส่วนต้นใหญ่ๆนี้สักครึ่งกิโลเนาะ เราไปดูในทรงพุ่มกันเลย ครับต้นนี้ก็อายุ 7 ปีกว่า ก็คลิปก่อนหน้านี้ผมได้ทำให้เพื่อนๆอัปเดตไปเรื่อยๆเนาะ สำหรับการไว้ทุเรียน ซึ่งปีนี้การติดของมันถือว่า ดีพอสมควรครับ เห็นไหมครับลูกมันก็ไม่ถือว่ากลมกลมมากเนาะเนื่องจากเนี่ยครับยอดแขนงมาใบอ่อน ก็น่าจะเกินช่วงของ ใบอ่อนไปแล้วนะ รูปทรงมันก็เริ่มขึ้นพู แล้วก็สร้างเนื้อ ข้างบนนู้นอาจจะไม่ค่อยชัดเนาะซึ่งเมื่อกี้ผมขึ้นไปดูแล้วครับ แล้วก็ทำการแต่งลูกที่มันแพ้ออกเนาะ ก็ถือว่ายังเหลืออยู่ 85 ลูกโดยประมาณครับ แล้วก็อาจจะมีลูกที่เป็นหนอนเจาะบ้างเนาะ 2-3 ลูก ก็ตัดทิ้งไปแล้วครับ นี่ครับ ลูกก็ประมาณโลครึ่งได้แล้วเนาะโลครึ่งกว่าเกือบ2โลก็มีครับ ซึ่งถือว่าภูมันสวยพอสมควร ลักษณะของลูกข้างบนมันจะลูกประมาณนี้ครับ ลูกใหญ่พอสมควรครับ แล้วก็ลูกรูปทรงมันจะยาวครับ ส่วนข้างล่างนี้มันจะออกป้อมๆเป็น คล้ายๆกับฟักทองเลยครับ มันก็จะกลมเนาะมันจะไม่ค่อยยืดเท่าไหร่ ก็ภายในต้นเดียวกันเนาะมันก็จะมีรูปทรงที่แตกต่างของมันครับ ขึ้นอยู่กับเนี่ยครับ พวกใบด้วยครับ เป็นปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งเนาะ อย่างต้นนี้ครับ ก็มีไม่กี่ลูกเนาะ ซึ่งนับคร่าวๆก็อยู่ราวๆสัก12-13ลูกครับ ซึ่งมันเป็นต้นสาวอายุก็ราวๆสัก น่าจะชน4ปีครับ เป็นทุเรียนเสียบข้างเนาะเนี่ยครับลูกมันก็ประมาณนี้ รูปทรงอาจจะไม่สวยครับ บางลูกมันก็ยาวเนาะลูกนี้มันจะยาวกว่าหน่อยและลูกนี้อาจจะป้อมๆครับ ก็เช่นเคยครับก็โอเคเนาะพามาเดินดูทุเรียนระยะ55วันครับ ส่วนต้นนี้ต้นใหญ่ครับต้นสูงราวๆสัก20-25 เมตรนะมันสูงจน เรานับลูกไม่ได้ครับเนื่องจากมันอยู่ข้างบนนู้นเนาะต่อ ก็ต้องรอให้มันใหญ่กว่านี้สักหน่อยครับ ก็ปล่อยนะปล่อยให้มันสลัดของมันเอง ส่วนต้นนี้ต้นก้านยาวครับย้อนแสงไปสักหน่อยเนาะ ก็รุ่นแรกก็น่าจะได้เวลาใกล้ที่จะได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วครับ ก็ต้องลองมาเคาะดูเนาะว่า มันจะแก่ประมาณไหน หมอนทองต้นนี้ก็มีอยู่3ลูกครับเป็นต้นที่แบบ ไม่มียอดไม่มีใบเลยนะมีใบอยู่นิดหน่อยครับ โอเคครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมในคลิปนี้ครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ